โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับสวีเดนออสเวนคานครับ AIK โซน่าเปิดบ้านเจอกับโกเทนเบิร์ก AIK 14 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฮัมมาบีมา 1-2 ครับเฮนนินเบิร์กอดีตกองหลังแมนยูเป็นกุนซือนะครับคืนนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอิสมาเลียคูริบาลีที่ติดโทษแบนครับแกมหลักก็เบซานเบรีน่าแนวรุกทาฮาอายารีจอนสันซาเลตอสของหน้าเป็นอีโอนิสพิสตาร์นะครับเจอกับโกเทนเบิร์ก 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะมอร์บี้มา 1-0 นะครับยานอัสคูครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างโคบอนทอสดาซันออสการ์เพเตอร์สันนะครับมีพลอสอับบาฮัมกองหน้าเป็นไลนัสคอนสตรานนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันกินกันไม่ลงเสมอ 2-2 บ้าน AIK บ้านโกเทนเบิร์กจบ 1-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามอง AIK เป็นต่อเล็กน้อยครับ AIK อยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับแพ้มา 3 เกมติดแม่แต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านโกเทนเบิร์กก็เป็นทีมที่เกมรับไม่ดีนะครับพี่เจตมองว่าเกมอาจจะใกล้เคียงแต่ท้ายสุด AIK จะอาศัยความเป็นเจ้าบ้านครับด้วยการเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ครับให้เชียร์ AIK โซน่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย